สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ยังอยู่ในการทำแบบทดสอบนะคะ มาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ มาดูนะคะ คุณครูจะให้เรานะคะทำนะคะ ในนี้นะคะเป็นการนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบตัวอักษรนะคะกอไก่หรือขอไข่ที่เป็นการแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ อ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ ตูนขายปลานิลได้เก้าสิบห้าตัว ขายปลาช่อนได้สี่สิบแปดตัว ตูนขายปลานิลได้มากกว่าปลาช่อนกี่ตัวนะคะ นักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาเพียงข้อเดียวระหว่างกอไก่กับขอไข่นะคะ ดูข้อสองนะคะ เด็กยี่สิบเก้าคนกำลังเล่นชิงช้า และอีกสามสิบห้าคนวิ่งเล่นในสนาม มีเด็กทั้งหมดกี่คนนะคะ นักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องระหว่างกอไก่กับขอไก่นะขอไข่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสามนะคะ แม่ทำขนมตาลห้าสิบเจ็ดห่อ ลูกๆขอไปฝากเพื่อนสามสิบห่อ แม่เหลือขนมตาลอยู่กี่ห่อนะคะ นักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อสี่นะคะ ลูกเป็ดว่ายน้ำอยู่ในบ่อสิบแปดตัว เดินลงไปว่ายน้ำอีกหกตัว รวมเป็นลูกเป็ดว่ายน้ำกี่ตัว นักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ ร้านค้ามีสมุดเล่มบางแปดสิบเล่ม และมีมากกว่าสมุดเล่มหนาห้าสิบเล่ม ร้านค้ามีสมุดเล่มหนากี่เล่มนะคะ มีระหว่างกอไก่กับขอไข่นะคะ นักเรียนก็เอาคำตอบมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ